สวัสดีนักลงทุนครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารเศรษฐกิจรอบโลกในวันนี้นะครับ ทุกท่านจะมีอะไรสำคัญบ้างเดี๋ยวเรามาคุยกันเลยดีกว่าครับ อย่าลืมนะครับ ท่านใดที่สนใจเกี่ยวกับคอร์สเรียนข่าวสารดัชนีที่มีผลกระทบต่อราคาทองคำอ่านรายละเอียดเบื้องต้นแล้วก็แอดไลน์ ไอ ดี ด้านล่างได้เลย วี ที Market เปิดบัญชีวันนี้รับโบนัสฟรีทันที ห้าสิบ ยู เอส ดอลลาร์ โดยที่ยังไม่ต้องฝากเงินครับ และในส่วนของ PROMOTION ใหม่จาก Forex for You รับทองคำมูลค่าสูงสุดถึง หนึ่งหมื่น ยู เอส ดอลลาร์ เพียงเข้าร่วมการแข่งขันทองคำใน PROMOTION ของเรานะครับ XM เปิดบัญชีวันนี้รับโบนัสฟรีทันที สามสิบ ยู เอส ดอลลาร์ โดยที่ยังไม่ต้องฝากเงินครับผม สวัสดีนักลงทุนนะครับสำหรับการสรุปข่าวสารเศรษฐกิจรอบโลกในวันนี้เรามาเริ่มข่าว ที่ประเทศญี่ปุ่นกันก่อนเลยนะครับทุกท่านครับในช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับรัฐบาลญี่ปุ่นมีการเปิดเผยว่ายอดส่งออกของประเทศญี่ปุ่นในช่วงครึ่งปีแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พุ่งขึ้น ยี่สิบสามจุดสองเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบรายปี ซึ่งเป็นการขยายตัวแข็งแกร่งที่สุดในรอบ สิบเอ็ด ปี สะท้อนให้เห็นว่าเศรษฐกิจโลกเริ่มฟื้นตัวขึ้นหลังจากชะลอตัวในช่วงที่ผ่านมาเนื่องจากผลกระทบของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับ โดยในส่วนของยอดส่งออกในช่วงเดือนมกราคมถึงเดือนมิถุนายนเพิ่มขึ้นแตะระดับ สามสิบเก้าจุดแปดหก ล้านล้านเยน หรือจะคิดเป็นดอลลาร์เนี่ยจะตกอยู่ที่ประมาณ สามจุดหกสาม แสนล้านดอลลาร์ สูงกว่าระดับก่อนเกิดการแพร่ระบาดซึ่งอยู่ที่ระดับ สามสิบแปดจุดสองห้า ล้านล้านเยนในครึ่งปีแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่การส่งออกของญี่ปุ่นได้รับผลกระทบจากความขัดแย้งทางด้านการค้าระหว่างจีนแล้วก็สหรัฐอเมริกาครับส่วนยอดการนำเข้าในช่วงครึ่งปีแรกขยายตัว สิบสองจุดสองเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบรายปี แตะที่ระดับ สามสิบแปดจุดแปดเจ็ด ล้านล้านเยน และเป็นการเพิ่มมากที่สุดนับตั้งแต่ครึ่งหลังของปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่มีการขยายตัว สิบห้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ สะท้อนให้เห็นว่าราคาน้ำมันดิบปรับตัวขึ้น และการบริโภคภายในประเทศนั้นเริ่มฟื้นตัวนะครับ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะ แต่ในวันนี้สกุลเงินเยนของเราก็ยังไม่ได้มีการเคลื่อนไหวอะไรที่ชัดเจนเท่าไหร่นะครับมาดูกันที่ข่าว geopolitics กันบ้างดีกว่านักทุนครับ เกี่ยวข้องกับสกุลเงินปอนด์แต่ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าประเด็นดังกล่าวนี้ยังไม่ได้ส่งผลกระทบเชิงลบอะไรมากมายนะ เพราะว่าเป็นข่าวเกี่ยวกับภูมิรัฐศาสตร์เฉยๆครับทางด้านของรัฐบาลอังกฤษได้ออกมาเปิดเผยในวันนี้ว่าอังกฤษจะจัดส่งเรือรบสองลำเข้าประจำการในน่านน้ำเอเชียเป็นการถาวร หลังจากที่เรือบรรทุกเครื่องบินควีนอลิซาเบธและเรือคุ้มกันได้เดินทางไปยังญี่ปุ่นเมื่อเดือนกันยายน ในขณะที่จีนนะครับพยายามแย่งชิงอิทธิพลเหนือน่านน้ำกับสหรัฐแล้วก็ญี่ปุ่น ความเคลื่อนไหวดังกล่าวมีขึ้นในขณะที่อังกฤษได้เดินหน้ากระชับความสัมพันธ์ด้านความมั่นคงกับญี่ปุ่น ซึ่งแสดงความวิตกกังวลถึงความทะเยอทะยานของจีนที่ต้องการแผ่ขยายอิทธิพลด้านดินแดนในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมา ซึ่งรวมถึงประเด็นไต้หวันด้วยนะครับ ตรงนี้ก็ต้องจับตาดูกันต่อไปนะ แต่ต้องบอกกับนักลงทุนก่อนตัวนี้ไม่ได้มีผลกระทบเชิงลบอะไรกับสกุลเงินปอนด์แล้วก็ไม่ได้สร้างแรงหนุนด้วยนะครับ เรามาปิดท้ายกันที่ข่าวประเด็นเกี่ยวกับโควิด สิบเก้า กันบ้างดีกว่าครับ ล่าสุดแล้วมีการรายงานออกมาครับทุกท่าน เชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า สายพันธุ์เดลต้านะครับตอนนี้เนี่ยคิดเป็น แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ ของผู้ติดเชื้อทั้งหมดที่ติดเชื้อในสหรัฐอเมริกานะครับสูงกว่าระดับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่พบในช่วงวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนถึง สาม กรกฎาคมที่ผ่านมาครับตรงนี้สะท้อนให้เห็นนะฮะสถานการณ์เรายังคงต้องเฝ้าระวังนะครับเกิดตลาดกลับมาขานรับข่าวดังกล่าวเมื่อไหร่เนี่ยตัวของสินทรัพย์เสี่ยงอาจจะมีปัญหาก็ได้นะครับโดยเฉพาะตลาดหุ้นสหรัฐครับผลการวิจัยนะครับผมของ โควิด สิบเก้า นะครับตัวนี้เป็นเกี่ยวกับวัคซีนจอห์นสันแอนด์จอห์นสันนะครับพบว่าเพียงแค่โดสเดียวเนี่ยป้องกันสายพันธุ์ โควิด สิบเก้า ที่เป็นสายพันธุ์เดลต้าและก็แลมด้าได้น้อยลงครับโดยในส่วนของหนังสือพิมพ์ New York Times มีการรายงานผลการวิจัยล่าสุดว่าวัคซีนของบริษัท จอห์นสันแอนด์จอห์นสันนะครับมีประสิทธิภาพลดลงอย่างมากในการป้องกันเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า สายพันธุ์เดลต้าและก็สายพันธุ์แลมด้าครับเมื่อเทียบกับสายพันธุ์ปกติซึ่งเป็นการบ่งชี้ว่าอาจมีความจำเป็นที่จะต้องฉีดวัคซีนเพิ่มเติมให้กับประชาชนราว สิบสาม ล้านคนที่ได้รับวัคซีนของ เจ แอนด์ เจ โดยทีมผู้วิจัยให้คำแนะนำว่าการฉีดวัคซีนโดสที่สองควรใช้วัคซีน เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ของ Pfizer BioNTech นะครับแล้วก็วัคซีนของ Moderna แทนครับทุกท่านนี่ก็ถือว่าเป็นการรายงานความคืบหน้านะคือพูดได้ง่ายเชื้อไวรัสมันสามารถที่จะพัฒนาตัวเองได้นะครับยังไงวัคซีนก็อาจจะต้องหาหลายส่วนมาผสมกันสักนิดนึงปิดท้ายกันที่ข่าวของทางฝั่งออสเตรเลียกันบ้างดีกว่าครับ รัฐเซาท์ออสเตรเลียนะครับมีการประกาศใช้มาตรการล็อกดาวน์ในช่วงของคืนที่ผ่านมาเป็นเวลา เจ็ด วันหลังจากพบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า เพิ่มขึ้นในเมืองแอดิเลดนะครับโดยก่อนหน้านี้รัฐวิกตอเรียและก็เมืองซิดนีย์ในรัฐนิวเซาท์เวลส์ได้ประกาศใช้มาตรการดังกล่าวไปแล้วส่งผลให้ประชาชนพื้นที่ส่วนใหญ่ของออสเตรเลียต้องอยู่ภายในบ้านตามคำสั่งที่ประกาศออกมาเพื่อสกัดการระบาดรุนแรงที่สุดของปีนี้ทางด้านของรัฐวิกตอเรียรายงานตัวเลขยอดผู้ติดเชื้อใหม่รายวันในวันนี้อยู่ที่ ยี่สิบสอง รายด้วยกันนะครับซึ่งเป็นยอดผู้ติดเชื้อรายวันสูงที่สุดในประเทศในรอบกว่าหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมาเพิ่มขึ้นจาก เก้า รายเมื่อวานนี้ส่งผลให้ยอดผู้ติดเชื้อสะสมของการแพร่ระบาดรอบล่าสุดเนี่ยมีมากกว่า หนึ่งร้อย รายเข้าไปแล้วนะครับนี่ก็คือการสรุปสถานการณ์ต่างๆทั่วโลกนะครับรวมถึงข่าวเศรษฐกิจครับทุกท่านแล้วพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ